สวัสดีครับเจ้าหนุ่มครับวันพุธที่ แปด มกราคมนะครับ เที่ยงกับ สี่สิบสี่ นาทีเราดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะอัปเดตนะครับคลิปกลางวันเป็นตั้งแต่เที่ยงไปนะครับ แล้วก็ภาคค่ำเนี่ยก็ยังพยายามเหมือนเดิมอยู่นะครับ สองวันที่แล้วผมติดธุระนะครับ ก็เลยอาจจะมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ ก็ ถ้าเป็นคลิป มันจะมีเว้นบ้างนะครับ แต่ว่าไอ้ที่เราอัปเดตในกลุ่มเนี่ยเรา อันนี้ ยังยังเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผม จะพาไปดูภาพเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานเนี่ย ถ้าเราย้อนไปดูเมื่อ กลางวันเนี่ยนะครับสันนิษฐานว่ามันจะเรียกไปก่อนนะ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปดูภาพใหญ่กันนะครับ อันดับแรกเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยมองว่ามันต้องบายขึ้นไปก่อนนะครับ บายใกล้ๆสองหกสี่หนึ่งสี่สามนะครับ ที พี ไปทางสองหกห้าเก้าบวกนะครับสันนิษฐานว่า แนวโน้มมันน่าจะยังเป็นขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าตรงไหน sell ได้ก็หาจังหวะ sell นะครับ คือภาพของเมื่อวานเนี่ยเขามีการฟอร์มตัวเป็นยก high ยก low ในภาคกลางวันนะ แนวที่มีโอกาสถึงก็คือตรงนี้ นะครับห้าเก้าหกศูนย์เนี่ยนะครับ ทีนี้ใน กลางคืนเนี่ยมันขึ้นไปให้นะครับ แต่มันขึ้นไปเกินนิดหนึ่งนะครับ แล้วมันมีแรงขายมานะครับ ประเด็นก็คือว่า ภาคค่ำมันมีข่าวนะ มันมีข่าวพอมีข่าวเนี่ย ก็เราต้องดูข่าวทีนะครับสำหรับตัวคนที่เทรดตัวคริปโตนะครับ เมื่อวาน อมองว่ามันน่าจะลงลึกเหมือนกันนะเมื่อวานเนี่ย นะครับ น่าจะลงมาทางนี้นะครับ แล้วก็อาจจะหาจังหวะ เด้งภายหลัง แต่เบื้องต้นเนี่ยคาดว่ามันลงตรงนี้ นะครับ ก็ถ้าใคร sell ลงมาก็โอเคนะครับ น่าจะได้กำไรพอสมควรนะครับ สำหรับตัว XAU นะครับ ถ้าเรายองมองย้อนนะ อันนี้คุณพลีถามว่าวิเคราะห์ยังไงนะครับ ผม ตอบไปหลังจากนั้นประมาณสี่นาทีนะ ก็คือ ตัวเลขมัน มันเป็นลบกับทองนะฮะ นะครับ ตัวเลขตอนสิบ สี่ทุ่มนะ ตัวสี่ทุ่มเนี่ยตัว ไอ เอส เอ็ม Service พี เอ็ม ไอ นะครับ Joint Job Opening นะครับ ก็ตัวเลขมันสูงกว่าคาดหมดเลย นะครับพอสูงกว่าคาดเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันบวกกับดอลลาร์นะครับ XAU จะโดนขาย นะครับ ขายมากขายน้อยต้องตามดูนะครับ ทีนี้เบื้องต้นเนี่ย มันมันจะลงได้เท่าไหร่เนี่ยต้องไปดูล่าสุดเอานะครับ อ่านะครับ ตัวเลขตอน ยี่สิบสองจุดศูนย์ นะครับ สูงกว่าคาดมองเป็นลบกับทองนะ sell ใกล้ๆ สองหกห้าห้าเจ็ด นะครับ อ่า stop loss นะครับ สองหกห้า นะ ที พี สองหกหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นะ ก็คือถือข้ามคืน แต่ว่าตอนนี้มันยังลงไม่ถึง นะครับ แต่ว่าถ้าแค่ sell มาเนี่ยน่าจะกำไรบ้างนะเมื่อคืนนะ นะครับ อันนี้คุณ อิสราเอลบอกว่ามัน อ่าสองหกสี่สามนะครับ มองว่าขึ้น แล้วก็ sell ใช่ไหม คือถ้าเด้งกลับไปยังพอ sell ได้นะ นะครับ ทีนี้ใน ใน ภาคกลางวันเนี่ยอันนี้ที่ผมอัปเดตไปเมื่อ เมื่อเช้าเนี่ยสันนิษฐานว่ามันก็ยังมองแบบภาพเดิมนะครับแต่ว่าใน ในลักษณะของการที่มันจะลงลงมาเนี่ยมันอาจจะมีเด้งๆ สองข้างไปบ้างนะครับทีนี้ถ้าไปดูอีเวนต์ระหว่างวันนะ อีเวนต์ระหว่างวันเรามีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเราจะมี Impact หน่อยก็ตอน สองทุ่มสิบห้านะครับแล้วก็สามทุ่มครึ่งนะครับมีตัวเลขของเคลมว่างงานอันนี้มาทุกสัปดาห์นะ แล้วก็ตัว เอ ดี บี Non-Farm เนี่ยอันนี้มาทุกเดือน นะครับแล้วก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ Non-Farm ด้วยนะครับน่าจะเป็นวัน วันศุกร์นะวันศุกร์นะครับก็น่าจะผันผวนได้อยู่ทีนี้เราไปดู ภาพของ เอ็ก ยู ในภาพใหญ่นิดนึงนะว่าวันศุกร์เนี่ยมันน่าจะไปไหน นะครับก็อันนี้เป็น เอ็ก ยู ใน Time Frame Daily นะ ที่อยากให้ดูนิดนึงก็คือว่าก่อนหน้านี้ทองคำมันเป็นช่วงพักในรอบใหญ่ ใช่ไหมครับจากที่ขึ้นยาวๆมาเนี่ยนะ แล้วก็พักอยู่หลายวันทำการนะครับหลังจากนั้นก็ออกข้างมา ตอนนี้ที่มันเทรดยากๆเพราะว่า ราคามันอยู่ในแกว่งกรอบสะสมนะครับ สังเกตว่าถ้าเราตีเส้นนอนเนี่ยราคาพันกันนะ บอกไหม จุดที่ราคาพันกันเยอะมากนะครับ คือใน ให้ไอเดียแบบนี้นะครับคือถ้ากรณีที่ในสัปดาห์นี้ ไม่สามารถยืนเหนือไฮก่อนหน้าตรงนี้ได้เนี่ย ให้ระวังแรงขายกดลงตรงนี้นะดูแล้วการฟอร์มตัวเนี่ยถ้ามองไม่ผิดนะ อันนี้ขายมานะแรงขายเยอะนะ sell มาก นะครับแล้วก็มีแรงซื้อนะเป็น A เป็น B เป็น C นะ มีโอกาสแบบนี้นะครับทีนี้ไอ้ตรงนี้ถ้าไม่สามารถ ยืนเหนือไฮตรงนี้ได้นะแล้วเห็นมีแรงขายลงมาเนี่ยนะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของขึ้นหนึ่งหรือเปล่านะครับถ้าเด้งขึ้นไปเนี่ย นะไม่สามารถชนะไฮก่อนหน้าได้นะครับก็จะบอกว่าแรงซื้อมัน อาจจะเป็นเด้ง rebound นะครับถ้าอย่างเคสที่เขาเด้งแรงจริงๆนะครับสัปดาห์นี้ ถ้ายังยืนเหนือสองหก เจ็ดสองไม่ได้เนี่ยสันฐานมันจะลงลึกๆนะ อันนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวจะหาจังหวะ หาจังหวะ สะสม sell เพิ่มนะ นะครับเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยแรงขายตรงนี้มันเยอะอยู่นะครับถ้าดูเอฟเฟกต์แล้วเนี่ยมีโอกาสจะ new low ทีนึง นะครับ new low ก็จะลงมาแบบประมาณนี้เลยครับลงพักแล้วก็จะลง นะครับแต่ตอนนี้มัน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 ไม่มีอะไรที่ขับเคลื่อนเยอะๆมันก็เลยแกว่งออกข้างไป นะครับทีนี้เพื่อให้มันเป็นปัจจุบันที่สุดนะครับเราอาจจะต้องมองภาพตรงนี้ นะครับภาพตรงนี้ก็ต้องไปดูใน time frame ใน time frame เล็กกว่านี้นะครับเพราะเป็น time frame day เนี่ยมันใช้เวลาเดินทางนานนะครับแล้วก็ ถ้าราคามันแกว่งในกรอบ sideway เนี่ยมันก็แทบไม่ไปไหนเลยนะครับฉะนั้นถ้าเราดู time frame day เราจะมองไม่ออกนะครับแต่ถ้าเรามองใน time frame เล็กกว่า นะครับหนึ่งชั่วโมงก็จะเห็นอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง นะครับทีนี้ในเมื่อคืนเนี่ยที่เขาขึ้นไปนะครับ สำหรับคนที่มาไปจาก สี่สิบ นะครับ อ่า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด อะไรเนี่ยนะครับมันมันน่าจะถึง ที พี ไปนะ เกินร้อย เปอร์เซ็นต์ไปนะแล้วก็ขายลงมาไอ้ที่เราขายลงมาเนี่ยตอนที่ข่าวมันเป็นลบกับทอง มันลงมาเกิน แปดเปอร์เซ็นต์ นะจริงๆมันอาจจะบอกเป็นย่อก็ได้นะครับ แต่ให้น้ำหนักว่า คือก่อนหน้านี้ มันลงเป็นแนวโน้มชันๆมานะครับอันนี้มีแรงซื้อกลับก็จริงแต่ถ้าดูอาการ มันไม่ชนะไฮก่อนหน้านะ นะครับถ้าในวันนี้กลับไปยืนเหนือหกห้าไม่ได้เนี่ย โอกาสที่จะลงมีอันนั้นก็ถ้าใครถือหน้า sell อยู่นะครับกันทุนไว้หน่อยแล้วกันนะ ถ้าในกลางวันเนี่ยนะครับมันไม่กลับไปยืนเหนือ ห้าห้าได้ก็ยังมองแอบมองหน้าแอบมองว่ามันจะพอลงต่อได้นะครับ แต่ว่าถ้าในกรณีที่มันขึ้นอ่ะเดี๋ยวให้เราพูดถึง ในเคสที่มันยังไม่จบ ชุดลงนะอ่าขออภัย ในเคสที่ยังไม่จบชุดขึ้นเด้งขึ้นนะครับมันจะไปได้แถวไหน เราเห็น swing high swing low เราตี Fibo expand ขึ้นมานะครับถ้าถ้ากลับขึ้นไปนะก็จะผ่าน high นี้มาซึ่ง high ก่อนหน้ามันอยู่ที่ประมาณหกห้าถ้าผ่านหกห้ามามีทางนี่ครับ เจ็ดสิบสองนะแล้วก็ไกลกว่านั้นมีประมาณเจ็ดสิบแปด นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ไม่ผ่านตรงนี้ นะครับที่เด้งๆมาเนี่ย นะครับถ้ามันเป็นเด้ง ไม่ผ่านห้าสิบหก มันจะกลายเป็นเด้งเพื่อจะลงใหม่ นะครับลงใหม่ถามว่าลงได้ขนาดไหน ก็ ไม่แน่มันก็มีโอกาสจะลงต่ำกว่าโลก่อนหน้า นะถ้าต่ำกว่าโลก่อนหน้ามันจะอยู่ประมาณ หนึ่งสี่นะ อันนั้นก็ถ้ากรณีที่มันเด้งน้อยมันจะลงได้ นะครับถ้าเด้งกลับไปนะครับลงลงได้มันก็จะมีลงโซน เราอาจจะต้อง forecast เป้าหมายคร่าวๆในกรณีที่มันเด้งไม่ผ่าน หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แถวๆประมาณสองหกห้าหกถ้าไม่ผ่านนะ แนวที่ลงได้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลขประมาณนี้ นะครับสองห้านะครับ ไกลกว่านั้นก็มีสองศูนย์นะ ไกลกว่านั้นก็หนึ่งศูนย์เนี่ยประมาณนี้ถ้างั้นก็สูสี นะครับทีนี้ สำหรับคนที่ถือ sell มาแล้วเนี่ยลองลองดูก่อนละกันลองกันทุนดูนะเพราะว่า ไอ้ที่เด้งๆเนี่ยมัน มันเป็นแรงซื้อจากความผันผวนนะบางที อาจจะไปไม่ไหนอาจจะไม่ไปไหนไกลก็ได้นะครับ ลักษณะการเด้งแบบนี้นะครับถ้าเราจะ sell เพิ่ม sell ไหนได้นะครับ แต่กรอบนี้พอได้ นะครับกรอบประมาณห้าสิบหกนะครับห้าสิบแปด ตรงนี้ห้าสิบหก หกศูนย์นะกลมๆนะ มีโอกาสจะ sell ได้นะครับ แล้วก็คาดหวังว่าถ้าลงให้จริง ที พี ทางนี้ นะครับ ก็แล้วมาลุ้นอีกทีว่าไอตอนหลุด low เนี่ย มันจะเด้งแรงไหมอ่าถ้าเด้งแรงๆนะครับ ก็มาตามดูว่าไอ้ที่เด้งแรงเนี่ย มันเป็นเด้งพอที่จะขึ้นต่อ หรือว่าอาจจะเป็นเด้งเพื่อจะลงมาต่อไง นะครับ ทีนี้ในสัปดาห์เนี้ยนะในสัปดาห์นี้ ไปดูอีเวนต์ของ ภาพรวมในสัปดาห์นิดนึงว่าในวันทำการถัดไปนะครับวันพฤหัส วันพฤหัสเนี่ยจริงๆมันจะเริ่มด้วย ประชุมเฟดด้วยนะ อขออภัยตรงนี้เรียกว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ก็ เอฟ โอ เอ็ม ซี มี meeting อยู่ นะครับมี meeting เนี่ยตีสองเนี่ยมันดึกมันจะดึกนิดหนึ่งฉะนั้นก็เดี๋ยวให้มันสะท้อนภาคค่ำไปก่อนนะของคืนวันพุธแล้วก็มาดู ตีหนึ่งของวันพฤหัสตีสองนะ อ่าแล้วก็หลังจากนั้น อ่าในภาคค่ำของพรุ่งนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก นะครับมีตัวเลขบ้างแต่ก็ไม่ค่อย impact นะ จริงๆผมคิดว่ามันจะ impact ตอนนั้นครับ ตอนวันศุกร์นะวันศุกร์มีตัวเลขที่ค่อนข้างจะ impact นะครับก็คือตัว Nonfarm นะครับมีอัตราว่างงานนะครับมี ค่าเฉลี่ยต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ มีตัว consumer sentiment นะแล้วก็ ยู เอ็ม inflation เนี่ยนะครับมันมา สองช่วงนะครับห่างกันประมาณชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวถ้ายังไงก็ค่อยอัปเดตไปแล้วกันนะครับคิดว่าสัปดาห์นี้ กราฟจะวิ่งแรงอีกทีวันศุกร์นะครับในวันพุธกับ วันพฤหัสเนี่ยก็ตามดูล่วงหน้าไปก่อนนะครับเพราะบางที มันอาจจะเลือกทางจริงๆวันศุกร์นะครับวันพุธวันพฤหัสเนี่ยอาจจะเป็นการแกว่งในกรอบสะสมไป นะครับแต่ว่าถ้าเราถือหน้า sell หรือหน้าบวกหน้า buy ฝั่งที่เราได้เปรียบมากๆจะลองถือดูทีละวันก่อนก็ได้นะครับบางที ถ้าเราไม่กล้าถือบางทีเราอาจจะพลาดช็อตสำคัญในวันศุกร์ไปก็ได้ นะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวค่อยๆอัปเดตไปแล้วกันนะ นะครับอันนี้ส่วนของ XAU นะครับทีนี้ในคริปโตบ้างตัว บี ซี เนี่ยนะครับตัว บี ที ซี เนี่ยผม มองว่าแนวโน้มมัน มันโอกาสจะลงลึกมีนะ นะครับทรงมันคล้ายๆกับตัว XAU แหละนะครับคือลักษณะของการที่มัน แรงขายเยอะๆนะ แล้วก็มีเด้ง rebound เลยนะครับไอ้ที่เด้ง rebound ไป ดูออกไหม ไปติด หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะผมคิดว่ามันจะลงลึกนะทีนี้ อันดับแรกเนี่ยถ้าดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย คือแนวโน้มมันไม่ควรจะถึงหน้า buy นะ ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นลักษณะลงๆมานะ แล้วอาจจะมีเด้งนะ นะครับเด้งน้อยๆลงลึกนะ ตัว บี ซี ฟอร์มฟอร์มตัวแบบนี้เลยครับ คือ มันอาจจะเป็นพักในรอบใหญ่ ฉะนั้นเรา นะครับติดชนะอยู่ก็ไม่ควรจะให้เขาลากเราไกลนะ เพราะว่า ลักษณะแบบนี้บางทีเวลามันลงลงลึกนะ ขนาดว่าแท่งเมื่อวาน ในเป็นแนวโน้มในวันแค่นั้นเองเนาะลงมาซะลึกเลยนะครับ จริงๆในช็อตใหญ่มันลงได้ลึกกว่านี้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมเขียนเป็น คร่าวๆไว้แล้วกันนะ คือถ้ากรณีมันลงจริงๆลงกว่านี้เลยนะครับ อันนั้นก็สำหรับคนที่ติดชนะเนี่ยนะครับ หาทางปรับพอร์ตก่อน นะครับ หาทางปรับพอร์ตกรณีที่มัน เราติด buy เขาเด้งให้ อาจจะต้องลดสถานะก่อนนะครับ คือกรณีที่มันหลุด วันใดวันใดนะครับ มันหลุด low นี่นะ มันจะรูดลึก นะครับ พอรูดลึกเนี่ย ความเสียหายมันจะเยอะนะครับ เราอาจจะรับไม่ไหวนะครับ แต่ว่าถ้าใครมี stop loss อะไรชัดเจนเนี่ย เราจำกัด ความเสี่ยงไว้แล้วเนี่ยนะครับ มัน ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ อันนี้ของ พี ซี นะครับ ถัดมานะครับ ตัว ออยนิดหนึ่งนะ ออยเนี่ยภาพใหญ่ยังมองขึ้นนะ ยังมองขึ้นมานี่ นะครับ เจ็ดสิบห้าต่อห้า เจ็ดสิบห้า เจ็ดห้าบวกนะครับ นะครับเมื่อเช้าเนี่ยคุณ จันที่มาถามผมว่า ไม่มีนะน้ำมันนะแต่นะไม่มีนะครับ ต้านเจ็ดห้ามีโอกาสย่อไหมนะครับ คือ แนวต้านมันไม่ใช่แนว sell นะ อันนี้ต้องเข้าใจนิดหนึ่งครับ แนวต้านหมายความว่าบางทีมันอาจจะเป็นแค่ย่อเพื่อจะลงมาให้เรา buy เพิ่มนะ นะครับ เวลาเราจะหาจังหวะ sell เนี่ยต้อง sell ตอนที่มัน confirm กลับตัวนะ คือแนวต้านไว้เป็นแนวสังเกตแล้วกันนะ นะครับ จริงๆถ้าจะให้ sell แบบว่า sell ได้แนวต้านแล้วเราถือว่าเราเข้าตำแหน่งแม่นทันทีมันก็เสี่ยงนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราพบบ่อยมากว่าพอเจอแนวต้านพวกนี้เสร็จ มันก็จะย่อแค่ย่อแล้วก็ขึ้นต่อเงี้ย นะครับ แนวต้านไม่ใช่แนว sell นะ ก็คือสำหรับผมเนี่ยผมมองว่า แนวต้านมันคือแนวที่ถ้าเรากำไรอยู่แล้วเนี่ย ให้สังเกตแนวต้านนิดหนึ่งว่ามัน pattern ประมาณไหนนะครับ ถ้าเรากำไรอยู่เราอาจจะถือต่อหรือไม่ถือต่อนะครับ ไม่แต่เราจะไม่ปล่อยเลยว่า ถ้ามันกำไรอยู่แล้วเราจะไม่สนใจว่ามันจะขึ้นถึงไหน นะครับ มันจะมีจุดสังเกตอยู่ว่าไปถึงโซนนี้มันอาจจะมีย่อ แต่ถ้าย่อน้อยทรงกราฟไม่เสียเราจะถือต่อได้นะครับ แต่จะบอกว่ามันไม่ใช่แนวที่จะเข้า sell นะ บางทีคือเราอาจจะ sell สั้นๆได้ แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะ ได้แบบนั้น เพราะว่าการไป sell แนวที่แค่เป็นแนวต้านเนี่ยบางทีเขาจะย่อลงมาแล้วก็จะขึ้นใหม่เงี้ยวิ่งไกลกว่าเดิมนะครับ ต่างไปคือว่าถ้าเราจะ sell จริงๆเนี่ย pattern มันควรจะเป็น อ่า confirm ว่ามันจะลงคล้ายๆแบบไหน นะครับ คล้ายๆแบบนี้นะเนี่ย อ่าไปถึงในโซนต้านได้ไหมอ่าแล้วก็มีการทำ pattern ให้เราเห็นชัดๆเนี่ยเราค่อยหาจังหวะ sell นะครับ แต่เราจะไม่ sell ตรงแนวที่โอกาสที่เป็นแนวต้านเลยนะ นะครับ เพราะว่าบางทีมัน มันอยู่ที่บริบทในคลื่นย่อยด้วย ถ้ากรณีที่มันเรามองว่ามันคือแนวต้านใช่ไหม สุดท้ายมันพักตัวแล้วมันก็ขึ้นต่อเงี้ย นึกออกไหมครับ คือเรา แนวรับแนวต้านเนี่ยมันก็อาจจะมองว่า ให้เป็นแนวสังเกตนะครับไม่ใช่ว่าแนวเข้านะบางทีการที่เราจะเข้าเทรดเนี่ย pattern อะไรมันจะต้องบอกเราได้มากกว่านั้นนะครับนะอันนี้อันนี้โดยส่วนตัวนะนะครับก็ มุมมองประมาณนี้ก่อนละกันนะครับที่บอกว่าจะถือมาได้เพราะว่าอะไรครับ อ่าเพราะว่า คือถ้าเรามองกรอบการ เทรดก่อนหน้าเนี่ยมันมีการทำ swing high swing low ที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับในรอบใหญ่ก็คือตรงนี้ ใช่ไหมศูนย์หนึ่งสองสาม x อ่ามีโอกาสนะอ่าดูนะ อ่าแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้ไอ้ที่ขึ้นขึ้นมาเนี่ยโซนต่อมาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่จุดห้า หรือ เจ็ดสิบหก นะครับในขึ้นย่อยมาขึ้นตรงนี้เห็นไหมขึ้นย่อขึ้น เราก็อาจจะกาง Fibo ชุดหนึ่งวัดขึ้นย่อย นะครับเราก็วัดเทียบ swing high swing low อยู่ เราก็จะมองมาที่ Fibo ร้อยเจ็ดสิบสองจุดหก Fibo ร้อยสามสิบสองนะครับเจ็ดสี่สองห้า อ่าคิดว่าขึ้นเจ็ดห้าสองห้าขึ้นมีโอกาสถึงนะถ้าไกลกว่านั้นมีเจ็ดสิบหก นะครับแต่ว่า ในในเมื่อกี้เนี่ยในในภาพที่ผมอธิบายพวกเราไปเนี่ยผมมองจากตรงนี้ไป นะครับมันเป็นภาพที่รองกว่าก็คือให้มองแบบนี้ขึ้นมา อาจจะขึ้นขึ้นย่อๆแบบนี้ขึ้นมานะครับแต่คิดว่าแถวนี้มีโอกาสถึงนะก็เลยมองว่า ถ้าใครถือหน้าบาร์อยู่ถือเดาได้นะครับ โอเคนะคลิปจะยาวนิดนึงครับไอเดียของ XAU นะ Bitcoin แล้วก็ US Oil ภาคค่ำสวัสดีครับอ่าภาคกลางวันสวัสดีครับ